คือมีช่วงที่เราวิ่งจาก สวนลุมไปสวนจตุจักรหนหนึ่งเนาะแล้วก็เราก็วิ่งระหว่างทางปรากฏว่าไฟ บนฟุตบาทของถนนพหลโยธินเนี่ยขาดก็เลยสั่งการไปให้ไปซ่อม วันนี้ก็มาไล่ดูก็ซ่อมได้เสร็จไปส่วนหนึ่งนะก็ดีกว่าง คือปกติมีไฟ LED เก่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าไฟมันขาด แล้วก็ ให้เขาไปดำเนินการ เข้าใจว่าจาก ถนนที่มาถึงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะเรียบร้อยแต่ว่าจากอนุสาวรีย์ชัยไปถึงจตุจักรเนี่ยขาดตอนนี้เราอยู่ช่วงอนุสาวรีย์ชัยถึงจตุจักรนะช่วงแรกก็ยังมืดอยู่ เดี๋ยวต้องไปเร่งงานแต่ว่าพอมาถึงช่วงกลางๆเลยซอยอารีมาดีขึ้นนะเนี่ยคือไฟที่พอเปิดปุ๊บเนี่ยฟุตบาทสว่าง ไฟกลางถนน เปลี่ยนเป็น LED แล้วนะ ก็เนี่ยสว่างปลอดภัยเลยทางเดินกว้างดีนะเพราะฉะนั้นก็อย่างเงี้ยให้เป็นทั้งกรุงเทพเนาะ ขอบคุณครับโอ้นี่ไฟอย่างนี้แหละที่ต้องการโอ้โหตามมานานเลยถนนเส้นนี้นะเราสั่งไปประมาณเดือนหนึ่ง แต่ว่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องไฟลัดวงจร อย่างเงี้ยไม่ได้ลงทุนเพิ่มเลยเพราะไฟมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันมีปัญหาเรื่องการบำรุงรักษาไงไม่ได้ติดใหม่นะไฟมีอยู่แล้วแล้วเป็นไฟ LED ด้วยนะ